ครับพี่เทอมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาค แล้วก็มณี Channel อะไรนะเอ็มบี้ Channel
Channel
วัน Channel ใช่ไหม สวัสดีครับหลวงปู่ วันนี้ <coughs> ช่อง YouTube ทั้งสี่ช่องนี่เขามาไหว้หลวงปู่นะ ได้มาร่วมถวายพระทหารมื้อเช้า ให้หลวงปู่ และวันนี้ทิพอันได้ นำข้าวเปลือก แล้วก็ดินกระท่อมที่หลวงปู่เคยอยู่ และดินฝั่งภูตะแบงแห่งประเทศกัมพูชา ได้เอามาถวายบนกระท่อมหลวงปู่มหาชัยเมืองใหม่นี้ และเดี๋ยวลูกจะ เก็บไปเอาไปที่วัดเพลินเพชรที่กระท่อมที่ นายเทอมอรมัยและ เพื่อนคณะที่สร้างหลวงปู่สององค์ องค์หนึ่ง เป็นองค์ที่ให้พรอีกองค์หนึ่งเป็นองค์ที่ให้โชคลาภและกระท่อมหนึ่งหลัง เดี๋ยววันอาทิตย์ที่5ไปวันอาทิตย์เนี่ยที่จะถึงเนี่ยที่5 กุมภาพันธ์ ข้าพเจ้าทั้งหลายเนี่ย ซื้อเหล็กไปแล้วก็ไปเริ่มขึ้นกระท่อมที่วัดเพลินเพชร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่กลุ่ม <coughs> ที่ศิษยานุศิษย์ที่ศรัทธาหลวงปู่สวง ก็ ขอบอกบุญเป็นนิมิตหมายที่ดีให้กับ FC ทุกช่องที่เห็นในวันนี้ จะได้ร่วมไปสร้างบุญใหญ่ กับผมเติมอรมัยและหมู่คณะที่ร่วมสร้างศิษยานุศิษย์ทุกคน ก็ใครว่างก็ขอให้มาในงานพิธีบวงสรวงงานประจำปี วางศิลาฤกษ์ วาง สร้างโบสถ์ใหม่ในวันที่ 19 มีนาคม 2565 ปีเถาะที่จะถึงนี้ 66 66 ครับโทษทีปี 2566 ก็ บอกญาติโยม FC ทุกท่านทุกช่องที่เห็น ก็ขอให้ไปร่วมบุญกัน ซึ่งทางผมเนี่ย ได้มีสร้างกระท่อม หลวงปู่สวงบูชาไว้ที่บ้าน แล้วก็มีความศรัทธาต่อ <coughs> เจ้าวาดวัดเพลินเพชรคืออาจารย์นง ท่านได้เคยมาบวงสรวงในเมื่อผ่านมาวันที่ 30 ตุลา 2565 ท่านก็มาทำพิธีให้บวงสรวงให้ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคล แต่กระท่อมหลวงปู่สวงนี้ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีศิษยานุศิษย์แม้กระทั่งอาจารย์บุญเลิศ ที่เคยขับรถให้หลวงปู่ ก็โดนจิตโดนใจ นึก อยากมาไหว้ก็ เชิญบอกให้มาเลย ท่านก็ได้มาก็มากราบไหว้ กับหลวงปู่ก็ถือว่าเป็นโชคดี ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าศิษยานุศิษย์มีใครบ้าง แต่ขอให้ศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่ศรัทธาองค์หลวงปู่ <coughs> มีความศรัทธา เดี๋ยวก็ได้เจอสิ่งดีๆ ทุกที่ นี่คือ ออกมาในใจของผมนี่คือจิตถึงท่านท่านถึงเรา หลวงปู่สวงอยู่ทุกที่ครับ ขอให้เราศรัทธาถึง แม้แต่สิ่งอื่นใด ก็หลวงปู่ก็ช่วยเมตตาให้สำเร็จทุกอย่าง ผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับ สาธุ
สาธุ
เอาเดี๋ยวให้ พี่เทอมเปิด เครื่องดื่มถวายหลวงปู่เผื่อเอาเลขให้ FC หน่อยฮะ
อ๋อ เป็นสิริมงคลนะ
ครับ
สาธุ ของบารมีหลวงปู่สวงนะหลวงปู่สวงออยเตียนสลูนออยเพิ่มภูมิบายตึกเตียหลวงปู่สวงออยเตียนสลูนออยเพิ่มภูมิบายตึกเตียหลวงปู่สวงออยเตียนสลูนออยเพิ่มภูมิบายตึกเตียเป็นศิษย์หลวงปู่ต้อง <coughs> สร้างทาน บารมียิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้บัดนี้ลูกขอพลังงานบุญองค์บารมีหลวงปู่สวง เปิด <coughs> เครื่องดื่ม M150 ที่ทางช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคมณี Channel เอ็นดี้ Channel และวัน Channel ที่ได้เดินทางมาจากสุรินทร์ มาถวายหลวงปู่และถวายข้าวเปลือกถวายดินทุกสถานที่และ ดินแห่งเขาภูตะแบงประเทศกัมพูชา บัดนี้ลูกขอบุญบารมีองค์หลวงปู่ประทานพรขอให้โชคลาภ ที่ใต้ฝาเครื่องดื่ม M150 นี้เป็นเลขมงคล ได้ให้ญาติโยมและ FC ได้เห็น มีโชคลาภเขาจะได้มาร่วมสร้างบุญ สร้างโบสถ์วัดเพลินเพชร ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุหลวงปู่นะสาธุครับไม่รู้ว่าเลขอะไรนะครับสาธุโอ้ โอ้โห สาธุสาธุ หลวงปู่ให้เลข253เป็นเลข ตรงเหรียญที่เคยสร้างแจกฟรีให้หลวงปู่253 2553รุ่นข้าวดีน้ำดีเศรษฐีใจบุญ นี่ไงครับเหรียญหลวงปู่อยู่ที่ หลวงปู่ปลุกเสกให้ ที่หลวงปู่สั่งให้ผมเนี่ยเอาไปแจกญาติโยมที่ศรัทธาหลวงปู่ แจกให้ฟรีเลย โอ้โมทนาสาธุเป็นเลขมงคล
253
253ครับ
เลขอยู่ในว่าวเลยนะพี่นะ53
253นี่ครับตรงกับปีพศสร้างพระนะครับตรงว่าว2553นะครับ
เนี่ย253โอ้ไม่ตรงกันเนี่ย
ขอบารมีหลวงปู่นะหลวงปู่ให้ก็ถือว่าเป็น
253
ต่อลูกหลาน FC ทุกท่านนะครับ
ครับพี่เดี๋ยว ตั้งเห็นว่าถูกเลขมาตลอดเลยตั้งแต่เอากระท่อมหลวงปู่มาเนี่ยตั้งแต่หลวงปู่มาคือ
ครับ
เห็นว่าได้ตลอดเลยงวดที่นี่ก็ที่แล้วก็ได้
ครับ งวดที่แล้วก็ได้92 แต่ไม่กล้าซื้อเยอะ ก็ซื้อไปแค่200ก็
อ๋อทั้งเจ
ได้มา20,000ก็เลยได้ปัจจัยร่วม นี่แหละเป็นทุนสร้างหลวงปู่ต่อสร้างกระท่อมสร้างองค์หลวงปู่2 องค์ หรือหลวงปู่ ให้แค่นี้ก่อนแล้วเปล่าเดี๋ยว
ครับ
เอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วคงจะให้ชุดใหญ่หลวงปู่นะ แล้วก็จะได้ บอกแล้วก็ได้แจกพระไปเรื่อยๆ
ครับนอกจากแจกเหรียญหลวงปู่สวงฟรีแล้วก็ยังทำรูปเหมือนหลวงปู่สวงไปไว้แต่ละที่ตอนนี้กี่ที่แล้วครับตอนนี้
ครั้งแรกเลยปี 2564 วันที่ 14 ธันวาคม 2564 องค์แรกเลยนำหลวงปู่ไป จังหวัดน่าน
ครับอืม
ไปอยู่ที่องค์พระธาตุภูเพียง
ครับ
ตอนแรกจะเอาหลวงปู่ไปวัดไหนดีเนาะแต่สุดท้ายหลวงปู่ไม่ชอบสักวัดหนึ่งเพราะว่าท่านชอบอยู่ที่ตามป่า ตามต้นไม้ใหญ่ ก็เลยอัญเชิญท่านไปอยู่ที่ องค์พระธาตุภูเพียงเป็นพื้นที่ดินที่สูงและบัดนี้ก็มีคนไปกราบไหว้ และพระภิกษุสงฆ์ประจำอยู่หนึ่งรูป ท่านดีมากท่านก็รู้ประวัติหลวงปู่สวง มีคนไปไหว้ขอพรได้โชคได้ลาภตลอดและผมก็มีความปลื้มปิติ ก็นึกถึงว่า เราก็สร้างธุรกิจทำค้าขาย หลวงปู่ก็ให้ตลอดก็เลยสร้างองค์หลวงปู่นี่แหละมาไว้หน้าบ้านเลยแล้วก็เพื่อนๆที่สนิทร่วมบุญกัน จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทำเองสร้างเองครับเป็นช่าง จัดการตัดเหล็กเองเชื่อมเองเลย
กระท่อมอ๋อ
กระท่อมนี้
แล้วกี่องค์แล้วพี่ที่ถวายตามที่ต่าง
องค์แรก ที่จังหวัดน่าน คือองค์แรกเลยให้ช่างปั้นเขาปั้น เสร็จเรียบร้อยทำพิธี แต่ในวาระจิตผมอะ นึกถึงว่าหลวงปู่อยากได้ช่างที่ปั้นหน้าหลวงปู่เพิ่มให้เหมือนสัก ที่หนึ่ง ลูกไม่รู้จะไปหาที่ไหน พอกลับจากจังหวัดน่านมาถึงกรุงเทพ อีก2 วันก็มีเฟซช่างยุทธจังหวัดสุรินทร์
ๆอืม
เด้งขึ้นมาแล้วเห็นหลวงปู่ ปั้นออกมาสวยมากเลยผมก็เลยแคปไว้ และสุดท้ายก็ได้ติดต่อช่างยุทธช่างยุทธก็
ครับ
ปั้น ออกมาแบบนี้เลย แล้วผมก็
อืม
นำไปเพิ่มอีก ที่จังหวัดน่าน เหมือนมากญาติโยมก็ดีใจว่าโอ้หลวงปู่มาหลวงปู่มา และองค์นี้ก็เป็นองค์ องค์ที่เท่ากับว่าที่จังหวัดน่านผมปั้นแล้วสององค์
สององค์แล้วอ๋อ
องค์แรกยังไม่ค่อยเหมือนก็เลยเพิ่มเป็นหน้าเหมือนเป็นสององค์แล้วองค์นี้เป็นองค์ที่สาม องค์ที่สามแล้ววัดเพลินเพชรอีกสององค์เป็นองค์ที่สี่องค์ที่ห้า
อ๋อวัน
ผมได้เลขมงคลหลวงปู่แล้ว ผมก็ยังไม่รู้ว่า
อ๋อ
ผมจะดวงผมจะไปเจอ ใครต่อแต่ต้อง โดนจิตโดนใจจากหลวงปู่ด้วยว่าจะให้ไปสร้างตรงไหนต่อ ถ้ามันมีความปิติอยากจะทำนั่นแหละหลวงปู่อนุญาต
อืม
นี่แหละ
ตามที่พี่เถิมอยู่กับหลวงทำหลวงปู่ก็คือไหว้หลวงปู่ตลอดใช่ไหมเห็นทุกวันเลยมีถวายอะไรบ้างครับเนี่ย
คืออย่างนี้นะครับบอกFC
ทุกเช้า ครับ
ทุกท่านนิดหนึ่งว่า สร้างหลวงปู่สร้างองค์หลวงปู่ศรัทธาหลวงปู่สร้างกระท่อมให้หลวงปู่ด้วยความศรัทธาแล้ว แต่พอทำไปแล้วเนี่ย คือผม ต้อง ขอเป็นบอกเป็นแนวทางเป็นวิทยาทานนะฮะ ถ้าเราเจอหลวงปู่อยู่บ่อยๆเนี่ย หลวงปู่อยู่ใกล้ชิดกับเราบ่อยๆเราถวายภัตตาหารเช้าทุกวันเปรียบเสมือนใส่บาตรกับพระภิกษุสงฆ์แต่นี่ท่านเป็นพระอรหันต์ อธิษฐานจิตแล้วก็นำภัตตาหารเครื่องดื่มน้ำทุกสิ่งทุกอย่างมาถวาย อันนั้นถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรา นะครับ แต่ว่าถ้าเราบางคนถ้าสร้างแล้วแต่ถ้าไม่มีเวลาหรือไม่มีใครดูแลต้องดูเป็นตัวแทนใกล้ชิด คือฝากบอกตรงนี้นิดหนึ่งถ้าใครทำได้เหมือนผม รับรอง สบายหลวงปู่ช่วยตลอดเพราะหลวงปู่มาเพราะเราถวายภัตตาหารเช้าทุกวัน และตอนเย็นบางวันว่างเราก็สวดมนต์ถวายบุญกุศลให้
อ๋อ
นี่แหละ อิทธิปริหารที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราหลวงปู่ จะเปิดทางให้เราไปเจอสิ่งที่ดีๆ โดยไม่คาดคิด อันนี้ผมทำมาด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆตั้งจิต ว่าสักวันหนึ่งจะสร้างองค์หลวงปู่ไว้ที่บ้านเลยแล้วก็ไหว้ ถ้า คนผ่านมาก็เปิดประตูก็เห็นยกมือไหว้บอกเชิญเลยครับมาไหว้ แม้แต่ FC ที่ ดูวันบวงสรวงก็มาไหว้ไม่ขาดสายเหมือนกันนะ
อ๋อ
เขาก็ได้โชคลาภ ไปแล้วเขาก็มาบอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะมาไหว้หลวงปู่ ซึ่งวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ ช่อง ขุมทรัพย์พญานาคเอ็นดี้ Channel มณี Channel วัน Channel เนี่ยได้มาเปิด ขอบารมีปู่และได้ถวายภัตตาหารเช้ามื้อแรก เป็นสิริมงคลเลยผมขอพรจากบุญบารมีหลวงปู่ขอให้ FC ทุกท่าน ได้เห็น ได้มีจิตศรัทธาถึงมาไม่ได้ก็โมทนาสาธุถ้ามีโอกาส ก็มาร่วมบุญกัน
ครับ
นะครับ
ให้พี่เสริมให้พร
สาธุครับ
FC ที่ชมอยู่บอกหลวงปู่หน่อยใครที่ชมช่องสี่ช่องนี้
ครับ
หรือหลายๆช่องให้
หลวงปู่ ลูกขอ บุญบารมีหลวงปู่สวง ให้หลวงปู่สวงประทานพร ให้ช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาค และมณี Channel และเอ็นดี้ Channel วัน Channel ที่ตั้งจิตตั้งใจเดินทางมาจากสุรินทร์และได้นำข้าวเปลือกและดินที่กระท่อมหลวงปู่อยู่ทุกที่ แม้กระทั่งประเทศกัมพูชา ทั้งสี่ช่องนี้ได้เดินทางไปทำเพื่อเผยแพร่บารมีหลวงปู่ให้ฟังไกลไพศาล ลูกขอให้ FC ทุกท่านที่ได้เปิดเห็นนี้ ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ศิษยานุศิษย์ทุกคนที่เปิด ก็ขอให้อนุโมทนาบุญด้วยกัน ขอให้มีแต่ความ โชคดีมีความสุขปราศจากทุกข์ทั้งปวงด้วยเทอญสาธุสาธุขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะ
สาธุสา สาธุสาธุสาธุ
สาธุ ภาพร่างกายแข็งแรง ให้มี FC เห็น หลักล้านขึ้น ถ้าคิดดีทำดีเผยแพร่บารมีบุญบารมีหลวงปู่สวง ไปฟังไกลไปศาล ผมรับรองได้มีคนมาดู แล้วก็ศรัทธา อย่างแน่นอนบุญนี้ขอให้เป็นบุญสำเร็จนะหลวงปู่ขอต่อหน้าหลวงปู่สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ยาเส้นเหมือนตอนเราเกิด
ฟ้าเครื่องดื่มหลวงปู่นะครับน้องสาธุสาธุเด้อนะครับ
วันนั้นก็สาธุ
เลขสวยเลขมงคลนะครับ16 เดือน 2 66นะครับ2566 253 2553ตรงกับเลขกระท่อมพอดีเลยนะครับอ่ะ สาธุสาธุท่านใดอยู่แถวนี้ก็มาไหว้ได้เด้อนะเมืองตลาดเมืองใหม่มหาชัยสมุทรสาครนะครับ พี่เทอมก็ตั้งแต่มีรูปหลวงปู่สวงมาก็ถูกเลขมาตลอดแล้วก็แม่นด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาขอพรหลวงปู่แล้วก็มา เอาข้าวมาถวายหลวงปู่ข้าวพันธุ์นะครับข้าวพันธุ์แล้วก็ดินหลวงปู่ที่กระท่อมสูงที่กระท่อม
ไม่ได้บอกใครเพราะว่าไม่มีใคร ถ้าเราไปบอกคุณ
หลายๆกระท่อม
กลัวคนดู
แล้วก็ดินที่อาจารย์เอามาจาก
มันจะไม่ดูกัน นอกจากบางคนเขาศรัทธามาขอ
เขากิเลนนะครับแล้วก็เขาภูตะแบงด้วยนะครับ
เราก็บอกไปนะ